สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมช่างนงชัยวัฒน์สวิทกันทรวิชัย มหาสารคาม กับสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ หากท่านชื่นชอบในคลิปนะครับ คิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์นะครับ Subscribe นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม เพื่อจะ ได้ ประโยชน์ในการชมคลิปนะครับ หวังว่าคลิปที่ผมทำไปคงมีประโยชน์นะครับผมวันนี้ผมได้มาดูแลนะครับ Ford BT 50นะครับ เป็นฟอร์ดดูราท็อกนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นเครื่อง BT 50นะครับ ตัวนี้นะครับ มาด้วยการครับเครื่องยนต์เร่งได้ แค่ 2,500 รอบ ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ เป็นโค้ด P0108 นะครับ MAP นะครับ หรือ Barometric Sensor High Circuit นะครับ สำหรับ ตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ จะติดตั้งอยู่ตรงท่อร่วมไอดีนะครับ ลืมยากนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีปลั๊กนะครับ บิ๊กๆมาใส่แล้วป่ะเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อของมาแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ หน้าที่ก็เป็น MAP Sensor บัตครับ MAP Sensor Barometric ตัดให้อย่างลง ตัวเก่านี่ใส่ นี่ ตัวเดิม เป็นโรคประจำตัวนะครับสำหรับ BT 50
เบอร์11ได้ไหมครับเนี่ย ไฟตาไฟหมดแล้ว
สำหรับ Ford Ranger ตัวนี้นะครับ ถ้าอาการลักษณะนี้นะครับ จะเป็นที่ตัว Barometric นะครับ MAP Sensor Barometric นะครับ ส่วนมากนะครับ เพราะ รุ่นนี้จะไม่ค่อยรวนเรื่องเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่ใช้อยู่นะครับ เจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับ ติดเครื่องพักหนึ่งไฟรูปเครื่องเด้งนะครับเร่งได้ไม่เกิน 2,500 รอบนะครับ ถ้ามี OBD ก็สแกนดูนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ให้ช่างเขาดูแลให้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ลักษณะของอาการแบบนี้นะครับ เป็นที่ barometric นะครับ 100% นะครับสำหรับ ดูราทอล์กหรือ BT 50นะครับตัวแรก เปิดกุญแจตำแหน่ง on นะครับ ตอนนี้ ผมยังไม่ได้เคลียร์โค้ดนะครับ เดี๋ยวรอ ขันน็อตฝาครอบ เรียบร้อยแล้วเรามาลองสตาร์ทดูกันครับ ตอนนี้ไฟเครื่องยนต์ดับนะครับ เรามาเร่งดูกันครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ใช้ฟอร์ดอยู่นะครับ มีอาการ ลักษณะที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับ ก็คือนะครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับเร่งได้ไม่เกิน 2,500 รอบนะครับ ถ้าไม่มี OBD หรือไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็ ลองซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนครับ เพราะว่า อาการส่วนมากเป็นโรคประจำตัวเลยครับตัวนี้นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์โค้ดก่อนครับ โอเคครับผม ผมช่างนงขอขอบคุณในการรับชมครับผม